Hello Panda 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 กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง แพนด้าแพนด้า ไปกินข้าวกัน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 อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดใส่กระโปรงนะ ไปเร็วกินข้าวกินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าวกินข้าว กินน้ำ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  เร็ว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  ร้อนไหมร้อนไหม โอ้ยแพนด้า <laughs> เข้าปากเลย ไม่ได้เล่นด้วยซะหน่อย ฮะ ให้เล่นอะไร ไม่ได้เล่นด้วย พอก่อน พอก่อนพอก่อน ดูสิดูหน้าตัวเองเนี่ยเอาเอาเอา เล่นขวดน้ำนี่ ไหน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 เออ เก่งมาก มามาขอขอ ขอเอาไป ข้ามาข้ามา ข้ามาข้ามา ขอขอขอ เอามานี่ เอามาเร็ว เอามาสิเอาขวดมา เอาขวดน้ำมาเดี๋ยวนี้นะ มา เตรียมระวังไป อันนี้เอามานี่เอามานี่เอามานี่มานี่นะแพนด้าเตรียมระวัง go <laughs> Very good. Good girl, good girl. Come on. Come on, Panda. เล่นอยู่นี่แหละ
โอ้ คือบ่ย้านเขามาลัก
ไอ้ยะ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 
โอ้ยทางหมา
ยำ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 
โอ้มันกินกะละมังกะละมังล่ะ
แพนด้า แพนด้า
มันก็บ่ล็อกประตูบ่ล็อกหยังบ่ย้านของเสีย
แพนด้าแพนด้า แพนด้า แพนด้าอร่อยอร่อยแพนด้าสุนัขพันธุ์เกรทเดน ยำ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 หมดแล้วหมดแล้วหลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายีจึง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 สูงจังเลยเนี่ยสวยขยี้ใจสาวแพนด้ามาตรงนี้ค่ะเห็นชัดๆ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 เอ้ยดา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 พอแล้วพอแล้วไปไปเลยพอแล้วหมดแล้วหมดแล้ว